ผลการแข่งขันของนักแบดมินตันไทยในรอบแรก หรือรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายของวันอังคารที่ เก้า และพุธที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ PETRONAS Malaysia Open สองพันยี่สิบสี่ เป็น World Tour Super หนึ่งพัน จัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ สหพันธรัฐมาเลเซีย ประเภทหญิงเดี่ยว อากาเนะ ยามากูจิ มือวางอันดับ สาม ของรายการและมืออันดับ สาม ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น เอาชนะ เมย์ ศุภนิดาเกตุทอง มืออันดับ สิบหก ของโลกจากประเทศไทย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบห้า และ ยี่สิบสอง ยี่สิบ ประเภทคู่ผสม เอ็ม สุภัคจอมเกาะ จับคู่กับ เฟม ศุภิสราเพียวสามพราน คู่อันดับ ยี่สิบ ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เฝิงหยานเจ๋อ จับคู่กับ หวงตงปิง คู่มือวางอันดับ สี่ ของรายการและคู่อันดับ สี่ ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบสอง ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ จับคู่กับ ปอป้อ ทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่มือวางอันดับ หก ของรายการและคู่อันดับ หก ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ โรบินเทเบลลิง จับคู่กับ เซเลนาเพียก คู่อันดับ สิบหก ของโลกจากเนเธอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด สิบ ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับ ห้า ของรายการและมืออันดับ ห้า ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เคนตะ นิชิโมโตะ มืออันดับ สิบสอง ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ประเภทชายคู่ โกเซอเฟย คู่กับ นูอิดซุดดิน บิน โมฮัมหมัด รุมซานี คู่อันดับ ยี่สิบหก ของโลกจากสหพันธรัฐมาเลเซีย เอาชนะ เอ็ม สุภัคจอมเกาะ จับคู่กับ สกาย กิตินุพงษ์เกตเรน คู่อันดับ สามสิบสอง ของโลกจากประเทศไทย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบสอง ยี่สิบ ประเภทหญิงเดี่ยว ครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ มืออันดับ สิบเก้า ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เกาฟางเจี๋ย มืออันดับ สามสิบสาม ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยคะแนน สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิบ ประเภทหญิงเดี่ยว เมย์ รัชนกอินทนนท์ มืออันดับ สิบสาม ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เทธาทูซา มืออันดับ สี่สิบสอง ของโลกจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด สิบ ประเภทหญิงเดี่ยว หวังจียี่ มืออันดับ สิบ ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เอาชนะ แครอท พรพิชาชัยกีวงศ์ มืออันดับ สี่สิบสาม ของโลกจากประเทศไทย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ทั้งสองเกม ประเภทชายเดี่ยว หลินชุนยี่ มืออันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลกจากไต้หวัน เอาชนะ กันกันตพลหวังเจริญ มืออันดับ สามสิบหก ของโลกจากประเทศไทย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบ สาม และประเภทหญิงคู่ กิ๊ฟ' จงกลพรรณ กิติธรากุล จับคู่กับ วิว รวินดาประจงใจ คู่อันดับ สิบ ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เซตยาน่า ดานิเอลล่า ฟลอเรน มาปาซา จับคู่กับ แองเจล่า ยู คู่อันดับ สี่สิบเอ็ด ของโลกจากเครือรัฐออสเตรเลีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสอง และ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ตกรอบแรก จะได้รับ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ทั้งประเภทเดี่ยว และประเภทคู่ และได้คะแนนสะสมเพิ่ม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบที่สองรายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท และประเภทคู่จะได้รับ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม ห้าพันหนึ่งร้อย คะแนน ลิงก์ชมไฮไลท์หลังเกมมีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอด้านล่างนะครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ